ครัวย่าหนิงนะคะ อันนี้คือน้ำที่เราจะดื่ม อันนี้คือน้ำมะนาว เราจะผสมลงไปนะคะ น้ำมะนาวคั้น น้ำผึ้ง เรามาทำเครื่องดื่ม น้ำผึ้ง ผึ้งผสมมะนาว ผึ้งผสมมะนาว คนคนให้เข้ากันนะคะ อันนี้คือน้ำเชื่อม คนน้ำมะนาว คนน้ำเชื่อม คนสามกษัตริย์นะคะ น้ำมะนาว น้ำเชื่อม น้ำผึ้งนะ
ไม่รู้อะไรเล่นนะครับ
แบ่งยังลูก แบ่งยังครับ
แบ่งร้อย
นะคะ ผสมเรียบร้อย Cheers.
ดูแลได้ไหมครับ
ครับผม